ไปดูดวงแรดกัน มันมากินมะพร้าวอีกแล้วเนี่ย มันกินมะพร้าว มองไม่ชัด ดูกัน เจาะลงไปข้างในหน่อย ต้องเอาตัวมันออก ตัวมันอยู่ข้างในนี่แหละ ผ่า ผ่าตัวมันออก ถึงแล้ว ใช่ไหม ดูตัวกัน ดูตัวแรดกัน ไหนตัวมันอยู่ที่ไหนอ่ะ นี่ ใกล้แล้ว เนี่ย ใครใครยังไม่เคยเห็นตัวแรด ตรงแรด ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ตัว นี่ มันจะลงอีกแล้ว นี่ ยังไม่ตายนี่ ไงดวงแรด นี่คือดวงแรด ดวงกินมะพร้าว ไปดูต้นที่มันกิน มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยตัวร้าย กินหมดทุก หักหมดอ่ะมันกินหักหมด แต่ไม่เอาตัวมันออกจากยอดมันก็ด้วน อยู่ตรงนู้นต้นหนึ่งนะไปดูไหม พาไปดู ที่มันกิน ตามมาตามมา เห็นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะ อยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหน นี่ไง มีต้นหนึ่งเนี่ย รู้ตัวอยู่เปล่า ดูไหม ดูไหม น่าจะอยู่ ต้องพาเอาตัวมันออกนี่เจอตัวแล้วไม่ลึก โดนตัวแล้ว นี่ ตาย ตัวเมื่อกี้ สองตัว ถ้าเราไม่ผ่าตัวมันออกมันก็กินยอดด้วนไปเลย มันจะมาเลิฟ มันก็จะตายมะพร้าวมันก็จะตาย เยอะจริงๆ ยังไม่ตายตัวนี้ยังไม่ตาย ยังดิ้นอยู่ เดินดูน่าจะมีอีก เดินดู เดินนะ ทุบมันให้ตายให้หมด นี่ดูต้นใหญ่นะ นี่ต้นใหญ่ กินจนใบหักแล้วเนาะ ตามมา ต้นนี้มากินกำลังเป็นลูก กำลังเป็นลูก กินจนด้วนหมดอะดูข้างบนอะกินด้วนหมด ได้จริงๆ ได้แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังลงให้ดูใหม่ มาถ่ายให้ดูใหม่ ไปแล้วบ๊ายบายจ้า